สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 367 ประจำเย็นวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมค่ะ 2567 นะคะพี่ๆขาเช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าเย็นนี้ 1 ชุดนะคะ 40 รายการเปิดรายการละ200 บาททุกองค์ค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาท พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะ พี่ๆขาได้ที่เบอร์โทรนี้เลยนะพี่นะ099 ค่ะ 0841561 0925439610 โทรทักไลน์ add ไลน์กันเข้ามานะคะ พี่ๆขา ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องค่ะพระบ้านทั่วไปจากน้องรพี 1 วันมา 2 รอบนะคะพี่ขารอบเช้ารอบเย็นนะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยจ้ะพี่จ๋ารายการที่ 1 สมเด็จเก่าค่ะ เป็นพิมพ์ 2 หน้านะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยนะคะ เปิดให้พี่ๆที่ 200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ 2 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ สมเด็จเก่าเนื้อหาเก่านะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ200 บาทเท่านั้นค่ะ 1 องค์ 200 บาทนะคะพี่ขา2 องค์ 300 บาทจ้ะรายการที่ 3 เป็นสมเด็จเก่ามาในเลี่ยมนะคะพี่ขาด้านในแตกลายงานะพี่นะ มาในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆนะคะ เปิดให้พี่ๆที่ 200 บาทจ้ะ1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทจ้ะรายการที่ 4 สมเด็จวัดเกตชโยค่ะ สมเด็จวัดเกตชโยเนื้อหาเก่าสวยจ้ะพี่จ๋าเปิดให้พี่ๆที่ 200 บาทจ้ะ รูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์ขอเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะพี่นะ ไปต่อรายการที่ 5 เป็นพระวัดพับพิมพ์ยืนค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะ200 บาทเท่านั้นค่ะรายการที่ 6 เป็นพระวัดพับนะคะพี่ขาเป็นพิมพ์สมาธินะคะ เปิดให้พี่ๆ200 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า รายการที่ 7 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อชมนะคะพี่ขาวัดพุทธไทยสวรรค์ปีพ.ศ. 2470 นะคะ เหรียญหลวงพ่อชมรุ่นแรกนะคะพี่ขาวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ เปิดให้พี่ๆที่ 200 บาทจ้ะพี่จ๋า200 บาทเท่านั้นนะพี่นะ รายการที่8จะเป็นชินราชใบเสมานะคะเป็นเนื้อชินเก่าค่ะ มีคาบกุนะคะพี่ขา ชินราชใบเสมาเนื้อชินค่ะ200 บาทจ้ะพี่จ๋ารายการที่9จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาตอกโค้ดด้านล่างนะคะ ปีพ.ศ. 2517 ค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะคะพี่ขา เหรียญเจริญพรล่างตอกโค้ดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ รายการที่10เหรียญหลวงปู่ทิมตอกโค้ดนะคะพี่ขาตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ หลวงปู่ทิมไตรมาสนะคะพี่ขาปี18นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาสปี18ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะพี่ขา200 บาทจ้ะ รายการที่11เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะมาในเลี่ยมเก่านะคะพี่ขา รูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์ขอเพิ่มเติมกันเข้ามานะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินมาในเลี่ยมเก่าเลยจ้ะพี่จ๋า200 บาทจ้ะ12เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่านะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดให้พี่ๆ200 บาทจ้ะพี่จ๋า200 บาทเท่านั้นค่ะรายการที่13เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขาต่อจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเปิดให้พี่ๆ200 บาทจ้ะ14เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยนะคะเปิดให้พี่ๆ200 บาทค่ะ รูปภาพไม่ชัดยังไงโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขา15เหรียญหล่อหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อขำนะคะพี่ขา16เหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะมีห่วงนะคะพี่ขา เหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าหลังยันนะคะ เปิดให้พี่ๆ200 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขามาพร้อมห่วงนะคะ17เป็นนางพญาเก่าค่ะ นางพญาเนื้อดินเก่าค่ะ200 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า200 บาทนะพี่นะ18เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะ เปิดให้พี่ๆ200 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา200 บาทจ้ะพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบเก่านะคะ19เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปีพ.ศ. 2531 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดให้พี่ๆ200 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา20เป็นตะกรุดหนังเสือเก่าค่ะลงลักถักเชือกนะคะพี่ขา ตะกรุดหนังเสือลงลักถักเชือกเก่านะพี่นะเปิดให้พี่ๆ200 บาทจ้ะพี่จ๋า200 บาทเท่านั้นนะพี่นะ21เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่ขาตอกโค้ดนะคะ เหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขาตอกโค้ดนะคะปีพ.ศ. 2536 นะคะพี่ขาพ่อคูณวัดบ้านไร่เมตตามหานิยมนะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นจ้ะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ22ขุนแผนใบพุทราเนื้อดินเก่าค่ะ ขุนแผนใบพุทราเนื้อดินเนื้อหาเก่าๆค่ะ1องค์200 บาทนะคะพี่ขา2องค์300 บาทนะคะ23พระลีลาค่ะพี่ขาเป็นพิมพ์สองหน้านะคะเนื้อผงเก่าค่ะ พระลีลาพิมพ์สองหน้าเนื้อผงเก่านะคะ200 บาทจ้ะ รูปภาพไม่ชัดยังไงโทรทักไลน์นะพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยจ้ะ24เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะพี่ขาวัดเชิงคีรีนะคะ สุโขทัยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็น9รัชกาลปี18นะคะ เหรียญหลวงพ่อโตวัดเชิงคีรีปี18นะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆ200 บาทจ้ะ25เหรียญหล่อหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ตอกหมายเลขนะคะพี่ขาตอกหมายเลขนะคะ200 บาทจ้ะ 26เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบปีพ.ศ. 2473นะคะพี่ขา200 บาทเท่านั้นจ้ะ27จะเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาปู่ทิมวัดระหารไร่ระยองนะพี่นะ เหรียญหยดน้ำค่ะ ปีพ.ศ. 2518นะพี่นะ เปิดให้พี่ๆที่200 บาทจ้ะ28ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นรูปปั๊มเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะ อักขระลายยันมีเกศานะพี่นะเปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะ1องค์200 บาทจ้ะพี่จ๋า2องค์300 บาท29เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะ มีจีวรนะคะพี่ขาปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังมียันนะคะพี่ขา200 บาทเท่านั้นค่ะพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะเนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะ200 บาทค่ะ30เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทิมเนื้อโลหะเก่าค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาเนื้อโลหะเก่านะพี่นะ เปิดให้พี่ๆ200 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา1องค์200 บาทนะคะ2องค์300 บาทจ้ะ รายการที่31เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่นะด้านหลังค่ะโรยแร่นะคะพี่ขา200 บาทเท่านั้นค่ะ รูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์ขอเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่ขา32จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดวัดพระโคะค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ขา ด้านหลังมียันนะคะ หลวงปู่ทวดวัดพระโคะจังหวัดสงขลานะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าสวยนะคะเปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะ33จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมปี14นะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆ200 บาทเท่านั้นค่ะ34นะคะพี่ขาขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่ขา เนื้อดินเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ขา200 บาทเท่านั้นค่ะ ขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่นะ35เป็นรูปหล่อครูบาศรีวิชัยค่ะ รูปหล่อครูบาศรีวิชัยเนื้อหาเก่าๆค่ะ1องค์200 บาทค่ะพี่ขา2องค์300 บาทเท่านั้นค่ะ36เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ เปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะ37เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขา38เป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จปกโพหลวงพ่อเปิ่นนะคะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าสวยนะคะเปิดให้พี่ๆ200 บาทเท่านั้นค่ะ39เป็นพระเลี่ยงหลวงปู่แหวนนะคะพี่ขาเจ้าของเขาบอกมาแบบนี้นะพี่นะพระเลี่ยงหลวงปู่แหวนเนื้อดินเก่าค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ200 บาทจ้ะพี่จ๋า1องค์200 บาทนะคะ2องค์300 บาทค่ะ40เป็นพระผงกระดูกผีค่ะ
แต่ได้กินข้าวโพดนะข้าวโพด
โอเคค่ะพี่ขาน้องระพีลงครบทุก40รายการแล้วนะคะพี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์ได้เลยค่ะ 0990841561 0925439610 นะคะพี่ๆขาสำหรับวันนี้น้องระพีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ